อำเภอวัฒนานครก็จะลืมมาเที่ยวนะครับอ่าเดี๋ยวจะเล่นเพลงให้ฟัง เดี๋ยวหันไปดู FC มากัน FC ครับ FC อ้าวยกมือทักทายหน่อยเร็ว ทักทายน้อยดีจ้ะอร่อยไหมทานปลาอร่อยไหม ทานปลาอร่อยไหม ทานปลาอร่อยไหม โอ้มีหมาตัวใหญ่มาด้วยไอ้เจ้าขาว <laughs> ครับประมาณนี้แหละครับเอานี่ครับบรรยากาศครับ ครับเดี๋ยวจะเล่นเพลงให้ฟังนะครับโอ้โหลืมมาเที่ยวพระปงบ้านเรานะครับ อ่าจะน้ำพระปง อ่ะฟังเลยครับพี่น้องเอ้ย เอา one two three four เอาเอา มา วันนี้ ศิลปินมากับ เอฟ มาที่นี่ อ่างเก็บน้ำพระโพ แหล่งท่องเที่ยวบ้านดาวบ้านเรา บ้านเรา บ้านเรา มีสิ่ง มีสิ่งดีดี อำเภอ วัฒนานาคาร นาคร จังหวัด สระแก้ว เอ้า เอ้า ที่บ้านเรา บ้านเรา มีของดี ที่นี่ พระองค์ เขื่อนพระองค์เป็นแหล่งน้ำ ในโครงการพระราชดำริ ของในหลวง ของเรา พระองค์ท่าน ได้สร้างไว้มากมาย ที่สระแก้ว ของเรา มีมากมาย แหล่งน้ำพระราชดำริ ของดี ที่บ้านเรา อย่าลืมครับอย่าลืมครับมาเที่ยวบ้านเรา อ่างเก็บน้ำพระ ปรง ที่ท่องเที่ยวมาเที่ยวนะครับพี่น้อง สระแก้วบ้านเรา มาทานปลา อร่อยมาก บรรยากาศ สายลมเย็นเย็น เย็นเย็น ดีจัง เชิญมา มาเที่ยวกัน อ่างเก็บน้ำพระปรง มาเที่ยวกันนะพี่น้อง พี่น้อง ทั้งชาวไทย ชาวต่างประเทศ อย่าลืมมาเที่ยว อ่างเก็บน้ำพระปรง ครับอย่าลืมนะครับที่นี่อ่างเก็บน้ำพระปรงนะครับ เป็นหนึ่งในโครงการพระราชดำริของในหลวง ของเรานะครับ ในการเก้าจะไม่เป็นโครงการพระราชดำริ ของท่านนะครับอยู่ในจังหวัดสระแก้วของเราเนี่ยจะมี โครงการพระราชดำริเกี่ยวกับอ่างเก็บน้ำเนี่ยเยอะที่สุดในประเทศไทยครับเราเข้าไปอ่านใน Google นะครับ ตรงนี้ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของประเทศของเราที่หนึ่งคือ อ่างเก็บน้ำพระปรงครับโอ้ปลาทานปลาอร่อยเมื่อกี้ปลาปลาอะไรนะ ปลาอะไรลุยสวนนะ ปลาทับทิมลุยสวนครับ ตัวยังใหญ่ครับราคาถูกครับพี่น้อง มาครับบ้านเราครับเมื่อกี้มีมีลูกสมุนมาเยอะเลย <laughs> นนลูกสมุนไอ้ตัวนี้รอครับนนไอ้ไอ้จะไหนนะไอ้ขาวๆนั่นอยู่ไหนมันอยู่ตรงไหน ไหนไอ้เจ้าขาวๆน่ะเมื่อกี้ เออนี่ FC นี่ครับ ครับอย่าลืมนะครับพี่น้องเที่ยวบ้านเรานะครับ นี่ครับอ่างน้ำนี่มีชื่อเสียงผมเคยมาวาดรูปตัวนี้นะครับตอนทำวิจัยปริญญาเอกนะฮะ ตอนทำวิจัยทัศนศิลป์นะฮะ เอ่อตอนตอนโครงการจบตอนนี้ผมจบปริญญาเอกแล้วครับโอเคครับน้อง อย่าลืมมาเที่ยวสระแก้วบ้านเรานะครับอ่างเก็บน้ำ อ่างเก็บน้ำ พระปรงครับ อย่าลืม อ่างเก็บน้ำพระปรง